สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดประชุมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด พร้อมมอบใบประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการ และประธานสภาอุตสาหกรรมประจำอำเภอทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการเปิดการประชุมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด และมีคณะที่ปรึกษาประกอบด้วยนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด นางวาสิตาน้อยพรหมประธานเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายสานิตปรากฏมากท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเข้าร่วมประชุมให้คำแนะนำให้ข้อมูลในการทำงาน โอกาสนี้นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบใบประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการและประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประจำอำเภอทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอให้แก่ผู้ที่ได้รับการคัดสรรเข้ามาทำงานร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวค่ะว่าวันนี้ขอแสดงความยินดีกับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดคนใหม่นายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์รวมทั้งขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการรองประธานสภาและประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประจำอำเภอทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอที่ได้รับการคัดเลือกแต่งตั้งให้เข้ามาทำงานสภาอุตสาหกรรมซึ่งจังหวัดศรีสะเกษมี ยี่สิบสอง อำเภอมีแหล่งท่องเที่ยวมีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลายมีชนสี่เผ่าที่รอในการเจียระไนเพื่อให้ขึ้นมาสู่การท่องเที่ยวในเชิงอุตสาหกรรมก็ฝากท่านคณะกรรมการในระดับอำเภอที่จะไปประสานกับผู้เกี่ยวข้องกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นคัดเลือกนำเสนอขึ้นสู่สภาอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษแบบเที่ยวทั้งปีได้ที่ศรีสะเกษสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืนด้านนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าในการเข้ามาทำงานในครั้งนี้ได้มีเป้าหมายที่จะสร้างพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเชิงอุตสาหกรรมให้คนทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ ผ่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประจำอำเภอนั้นๆ โดยกำหนดอำเภอละหนึ่งจุด ทีมงานของสภาอุตสาหกรรมจะลงไปพร้อมกับภาคีเครือข่าย ทั้งสภาวัฒนธรรมจังหวัด ทั้งหอการค้าจังหวัด เกษตรจังหวัด การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด พาณิชย์จังหวัด อบจ.จังหวัด พัฒนาการจังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด และสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัด ประสานกับชุมชนที่มีความพร้อมในการนำเสนอชุมชนของตนเอง โดยชุมชนเพื่อชุมชนที่จะมีรายได้อย่างยั่งยืน พัฒนายกระดับเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตลอดไปค่ะ